ได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงตัวละ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรีทั่วประเทศ วันที่ ยี่สิบแปด อย่าลืมนะพี่น้องครับวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาให้กำลังใจทีมงานหลายๆนะครับพี่น้อง
ที่เก่าเวลาเดิมนะครับสองทุ่มโดยประมาณ
มือมืออื่นย้อนยุคนะจักหน่อย
ครับ
ไปมนรักลูกทุ่งมนรักลูกทุ่ง
มนรักลูกทุ่ง ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ ครับพี่น้องพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวมาเอาถ่ายรูปไป
ฮะ
ไปละสิถ่าย
มามาครับเขาจะถ่ายรูปหมู โอตี
รูปหมูครับรูปหมู
ครับผมลูกมูครับผม อ่ะ อ่ะหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับผม จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียคุณได้ถ่ายรูป
ไหน ไหนมา
กล้องไหนครับ
กล้องไหนครับ
กล้องใดไทย
กล้องไหนฮะกล้องไหน
กล้องไหนฮะ เป็นยังไงครับพี่น้องครับผู้ใดได้เบิ้งไลฟ์สดแน่คอมเมนต์มาหน่อยครับ ดู ไม่ไม่ไม่ พี่กดเอาไม้ให้บอสหน่อย นะครับเมื่ออื่นพ่อกันนะครับหม่องเกาเวลาเกานะครับทางช่อง YouTube สาวน้อย เพชรบ้านแพงแสดงสดนะครับมาพ่อกับพี่ข้าวกับพี่ท้องกวาว มือที่แต่งเป็นอย่างก่อนนิสา
ขอบคุณทุกคนวันนี้
นอกจากข้าวกับท้องกวาว
นะครับไม่รอใครนะฮะหนึ่งทุ่มครึ่ง standby เลยพรุ่งนี้
ครับ
ไลฟ์สดคือหนึ่งทุ่มครึ่งเลย นะครับเขาอาจจะเลยจากสี่ทุ่มก็ได้ เพื่อจะไปดูข้างหน้าเพื่อจะไปเวทีต่อเพื่อมียังจะไปยุ่งพุ่นแต่ว่านี้
ครับ เพื่อไปซ่อมไปยัง
แมน
อ่าครับ
ยูดีเอาจากสี่ทุ่ม
ครับ
นี่ประมาณสี่ทุ่ม
เริ่มทุ่มครึ่งเนาะ
นะ
เริ่มทุ่มครึ่งเนาะ
เริ่มทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งสตาร์ทเลย
แมนครับใจในเฮงเลิกทุ่มนึงให้ดีจะเลิกทุ่มนึงอีกเลิกรักษาทุ่มครึ่งเพราะ
อ่า
ถ้า standby ถ้าเริ่มหนึ่งทุ่มนะไอ้เริ่มสามทุ่มครึ่งแต่ว่าจะเล่นทุ่มครึ่งเอาเอาทุ่มครึ่งเอาเลิกสี่ทุ่มอ่ะ
ครับ ครับครับ
อ่า นั่นแหละ ขอบคุณทุกคน นะครับนี่คือกิจกรรมของเราทุกปีเหลือสองวันสุดท้ายก็จะมา
โอ้ ปิดฤดูกาล
ปิดฤดูกาลแล้วก็เราก็จะทำแบบนี้ทุกปีคือสองวันสุดท้ายก่อนวันปิดฤดูกาล
ครับ
ถือว่าเป็นกิจกรรมภายในวงเราที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อจะกระตุ้นให้แฟนคลับได้รับรู้ว่าเรากำลังทำอะไรและวันสุดท้ายก็คือวันปิดฤดูกาลเชิญชวน เอฟ ซี ของกลุ่มปิด
ครับ
แล้วก็ไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของวง
ครับ
อ่าแล้ววันนี้ คุณอะถ้าคุณจะสอบสู้ไหมฝากถึงทุกคนนะแม่ให้แก้ไม่เพิ่มเข้ามาคายอ้อนะในแฮชแท็กคายอ้อด้วยผู้ใดแต่งหน้าผีเลยแฮชแท็กคายอ้อด้วย นะฮะอยู่ในโพสต์เฟซบุ๊กนะฮะเพิ่มแฮชแท็กคายอ้อด้วย
อืม
ผู้ใดแต่งหน้าผีแล้วก็ในพยายามใส่แฮชแท็กคายอ้อหรือต่อไปนี้ใครจะโพสต์ที่เกี่ยวกับวงเกี่ยวอะไรต้องแฮชแท็กคายอ้อไปด้วย
ครับ
แฮชแท็กสาวน้อยเพชรแพงแฮชแท็กคายอ้อ
เอฟ ซี แฮชแท็กได้ป่ะครับ เอฟ ซี
ได้หมดครับได้หมดได้หมด้
โอ เอฟ ซี ก็ฝากน้ำนะครับ
เนี่ยครับ
โปรโมทประชาสัมพันธ์ด้วยกัน
ส่วน เอฟ ซี เราก็เปิดบัตรจำหน่ายขายตั๋วแล้วนะครับ
ครับ
เชิญชวน เอฟ ซี ขายบัตรออนไลน์ล่วงหน้าได้เลยอยู่ใน เอส เอ็ม Manager เปิดให้ เอฟ ซี เพื่อได้ไปจองบัตรได้เลยแนะนำให้แฟนๆได้ซื้อบัตรจอง
ครับ
แล้วคนมาจองแล้ว
ตั๋ว เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ
รัชดาเลย โอ้
อัน
พยายามขึ้นไป
ขึ้นมาเนี่ย
อันนี้อยู่รัชดาป่ะเนี่ย
ดี ความสวยมาก
รัชดา เนี่ย
โอ
ขอบคุณตากล้องพี่เอ็มพี่
้
คนแล้ว
อาร์มด้วยนะครับ
ครับ
พี่น้องเฮา
นะครับแล้วก็นะทีมผู้อยู่เบื้องหลังพี่เกม
น้ำตาสิไหลเด้ ดีใจไหม
ในกรุงเทพไหม
พี่มอสนะครับ
แล้วเพิ่นสนับสนุนเฮา
อ่า แล้วก็นะครับทุกคนเลยทีมงานที่เยี่ยมผู้อยู่เบื้องหลังจอ แอล อี ดี พี่ภพนะครับขอบคุณพี่เน็กและทุกคนด้วยนะครับพี่เน็กนะฮะมาเยี่ยมมายามทีมงาน สุดยอดมากแจ๋วมากเลยเดี๋ยวเราไปยึดนั่งเล่นกันต่อ ขอบคุณพี่แม็กกี้ด้วยนะครับพี่แม็กกี้เอ
โอ้มันนี่เอฟซีซื้อเสียให้ใส่พ่อบ่เหรอ
อสุดยอดสุดยอด อาจารย์พงษ์ด้วยเนาะโอ้แจ๋วแจ๋วนี่แหละคือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
เมกะ เมกะบางนาก็เริ่มมาแล้ว
นะครับพวกมวลซึน
อ๋อ
โอ้มาหลายหม่องแล้ว
มือเริ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
พี่น้องทางภาคกลางเข้ามาหลายหม่องแล้วเด้
กรุงเทพเมกะบางนา
รัชดาเมกะเริ่มมาแล้ว
พระรามสาม
อ่ามามามา
แมนมาก
อ่า
หม่องละหม่องละหม่องละกะยี่
มาเมียนเมียนเมียน
เออ
เอ้า
โอ้โซ่
เรื่องอื่น
หลาย
ฮอตมือ
ไม่มีนะ
ไม่มีนะครับ
เข้าไปดูเรื่องอื่นสิไม่มีนะ
เอาน้ำตาสีไหลได้คือเห็นพี่น้องกดเท่านี้เนี่ย
ถูกต้อง
ครับ
ร้อยเอ็ดอุดร
ออนไลน์
อุบลกับสิบเอ็ดทีสิบ
อ่า
ครับ
สองทีสิบ
ครับ
ครับ
สามทีเราอะไร
ครับ
คันคันมองได้ว่าไม่มีโปรแกรมนี่คือหมายความว่า
มือแรก
walk in
ครับ
แมนอันนี้คือ
คืออยากให้พี่น้องเฝ้าเฝ้าซื้อไว้ฮอตมือสิบเอ็ดมันจะเต็ม
walk in ครับ
เอาง่ายๆแต่ก็คือให้พี่น้องให้ความร่วมมือคือหนังเขาจะได้เป็นกระแสให้ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเห็นว่าเอ้ยหนังเอียงว่าคนคือจองเขา
ก่อน แมนแมน
เอา
มาเบิ้งวะ
นี่ขึ้นอันดับสองของโปรแกรมล่วงหน้าแล้วเด้
เพื่อเพื่อบ่
นี่ลองล่วงหน้าอันดับสองแล้วเด้
เพราะว่าในใจเขานี่เขาอยู่ไปเบิ้งอยู่
อ่า
อ่า
แล้วไหม
เพื่อบ่ถือเรียงตั้งประเทศนะประเทศมันแบบ
แมน
มาเบียดรอบเฮาเด้
แมน
อืม
เออสันตั้งประเทศมาแห้งหนังไทยออดลงข้างทางบ่ได้เบียดลงข้างทาง
ขอขอเขาใช้ไหมบ่ได้ดิ
ที่สับสับลงหมดน่ะเฮ้ยอะไรเด้
ว่า บ่ได้ข้างเดียวพร้อม
ครับ
เรียงหน้ากับบ่ฮู้ว่าสิมีโอกาสได้เฮ็ดอีกบ่
ครับ
เออ
บ่ผิดหวังดอก
คือว่า ฮะ
ครับ
ฮะ
มั่นใจได้
เอาทั้งนี้ทั้งนั้นหลักกันหนังเขาเนี่ย
บ่ผิดหวังแน่นอน
การันตีได้
หนังไม่ผิดหวังแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เหลี่ยมยาบยาบหนังเขาเหลี่ยมยาบยาบได้ภาพเหลี่ยมยาบยาบไว้แล้ว
ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนไล่ไหมนะครับเนี่ย
โอ
ชิดเม้น้ขายดี ผู้สนับผู้เมตตา
ไปเบิ้งไปเบิ้งในคลิปพ่อเอกได้เลยอุ๋งอิงเข้าไปในเซเว่นเนี่ยซื้ออันนี้เลย
มีบอสส่งให้เนี่ย
มี มันต้องมันมัน
พ่อเนี่ยนะ
กล้องละสิบกว่าบาท
จะไปหาเจอหรือเปล่าเหรอคลิปเซเว่น
หมอนอิง หาให้พ่อหน่อยที่ว่าใบอุ้งอิงเดิน
คลิปเก่า อุ๋งอิงใช้มานานมาก นานมากจริงๆบ่เนี่ยอาจจะไปค้นรถเพิ่นอยู่ในกระตาสบู่อาจจะเห็น
โอ้เอา ไปท้ายให้ได้บ่
เออ ไปบ้านแม่บี ไปอาบน้ำบ้านแม่บีก็ซองอยู่ในนั้นเลย
เชื่อไหมครับว่าทรีทเมนต์
<laughs>
นี่พี่น้องเพิ่นบ่งาม
เออ
พ่อกับเผา
<laughs> เป็นสาวนี้วันเกิดเพิ่น
บ่ได้เด้ เออบ่เพิ่นน่ายังยังบ่เกี่ยงปานใด
เออ
เดี๋ยว เพิ่นอยากบ่เพิ่นอยากบ่งาม
ดอกพ่อ
มันบ่ถึงน่าเกลียดดอกลูก
เออ
เวลาใครสันพอผมใช้ที่ตรงนี้
เอาใส่ได้ล่ะพ่อก็ลงให้ได้ล่ะ
ครับเชียวรถ
เพื่อ
อืม
ไม่เห็นผู้เอกไร
ขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจนะครับ
แกะ
มื้อนี้หลายคนอาจจะบ่ทันได้เข้าใจว่า เอ๊ะมาลัยโอนอะไรยังไง ทุกคนที่มีมาร่วมกิจกรรมนะครับก็คืออีแบ่งให้น้องๆศิลปินทุกคนไล่ตั้งแต่เมียคว้ากับเขาไปพุ่นละพี่น้องครับ นะครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับ
อยู่
ขอบคุณแม่อีเตอร์เนาะเหมาหนังหนึ่งรอบเลยวันนี้ สุดยอดเลยครับ
ได้อยู่อันนี้กล้องสุดเนี่ยผ่านอยู่
เหมาหนังผ่านไลฟ์สดเลยครับ
ผ่านไปเลย
หันไปเบิ่งพี่หมอนที่ละ
ผ่านไปเลย
ไปพี่น้องเดี๋ยวจะน้อยกัดโอ้แฟนๆจะเริ่มทยอย
นั่นแหละจ้ะ เพิ่นเช้า
ครับ
มาเรียบร้อยเห็นป่ะเดี๋ยวล่ะมิกกี้มามิกกี้
อ่ะสอบแล้ว
ฮะ
เสายังบุ
เอาเอาทรีทเมนต์
พอเพิ่นเช้าสอบหรือบ่
เปิดแฟลชให้พี่จูนะ
บ่
พ่อนไม่ได้หรอมันกำลังถือ
บอกคือ
เอาพี่หมอนอิงเอาพูด
เก็บขยะออก ใช้จริงคืออุ๋งอิงเลยครับ
แม่นสิบสองบาทเนี่ยแม่นว่าสิบบาท
รับประกันเลย
สิบกว่าบาท
หรือสิบสองบาท
สิบสองค่ะเซเว่นสิบสองบาท
ย่างกลับไป
แม่น
ถามผู้ผู้ซื้อนี่
ย่างกับไป อ่านี่แม่ในในในเซเว่นจะบาทกว่าอีกละ
สิบสองเหรอ
โอ้โหสิบสองบาททรีทเมนต์พี่หมอนคือเอาตรงๆคือเชื่อไหมว่าอุ๋งอิงใช้มาตลอด
อุ้งอิงใส่มาตลอดค่ะ
นี่ล่ะเหตุผลที่ว่าเป็นหยังเวลาหนูไลฟ์สดใน TikTok แล้วสิมีคนถามว่าเอาอันผมเฮ็ดจั่งใดบำรุงอิหยังผมคืองามแท้
อืมนี่ใช่ไหม
แล้ว แม่นปกติหนูเฮ็ดผมแล้วมันสิฟูแม่นบ่คะเฮ็ดผมแบบหนูสิมีเทิงมีเทิงรีบแค่นี้มันก็เฮ็ดให้ผมปลายผมของเรานี่มันเสีย
อ่า อืมอีหลาใส่มาดูเลยมั้ง
แล้วพอ หนูใช้มาเป็นปีแล้ว
โอ้โหแล้วเชื่อไหมจนกลายมาเป็น ผู้สนับสนุนสาวน้อยที่เป็นแพร
ครับ
เพราะว่าเวลาเขาเซเว่นพ่อเอกสิเป็นคนถ่ายถ่ายให้แต่ว่าหนูก็สิลบไปเพราะว่าหนูจะ
เลยครับนี่
ยันแบบมันเขาเป็นเออ
ยันอ๋อเอาถูกต้องจนกลายมาเป็นผู้สนับสนุนจนได้โอ้ขนลุก
ครับครับ
เปิดเผยได้แล้ว
เออตัวนี้เปิดเผยได้แล้วนะครับขอบคุณ
แล้วอันนี้ละสูตรนี่ละที่เราใส่มันจะมีสีเขียวสีชมพูแล้วก็
ท่านในห้าง นั่น
สีส้ม
สีส้ม
ส้มแมนสีส้มมีด้วย
สีน้ำเงิน
เป๊ะมากเลยเห็นไหม
ข้อมูลน่ะเป็นไง
สีเขียวสีน้ำเงิน
ข้อมูลเป๊ะเลยว่ามันใส่อีหลีเราก็มัน
เออ
แต่หนูไปหาแล้วมันบ่มีเป็นขวดมันมีแต่เป็นซองเนี่ย
ใส่มาโดน โอ้ถูกมากราคาจับต้องได้ในเซเว่น
ถูกต้อง
ฝากผู้บริหารนะครับทำเป็นขวดไว้ให้อุ๋งอิงหน่อย
ไม่มันมีอยู่มีมีมี
มีค่ะแม่เป็นหลอดก็มี
<laughs> นี่
แบบเป็นหลอดแบบเป็นขวดแมนครับมันมี
มาแบบเป็นหลอดใช้มาตลอดค่ะ ถ้าสังเกตดีๆน้องหญิงจะเป็นคนที่ผมดกดำแล้วก็มันเงาตลอดจะไม่จะผมจะไม่แห้งไม่เสียเลยแล้วนี่ทำผมทุกวันหนีบผมทุกวันใดผมทุกวันแต่ว่าผมก็
แต่มันจะมีน้อย มือมือไปหาเพิ่นนั่นเพิ่นมีอยู่แบบเซรั่มแบบเป็นขวด
เซเว่น
สวยแบบนี้เลย เบิ่งแบบก็ต้องเบาหยังหลายกับเบิ่งผมผู้หญิงได้เลยค่ะ
ครับ
ฉันบ่เสียไปหามันคิดว่าเก่าอาจสิเห็น
นี่พอ
ครับ
นะครับ
เอกไทยอยู่เวลาเขาเซเว่น
คลิปในเซเว่น แมนเข้าเซเว่นปั๊บพอดีเข้าซื้อรถ
นี่ตลอดซื้อตลอด
จนเมนูถามมา บ่ซื้อเป็นซองคือบ่ซื้อเป็นขวดเป็นโลดมันเปลืองแล้ววะ
<laughs>
ไปหาแล้วมันบ่พอมันบ่มีเพราะว่าสำหรับลาล่ะต้องการหลายๆ
สุดยอดมากครับ ตอนนี้ขายดีมากจน จนโรงงานผลิตไม่ทัน
ครับ
ตอนนี้ผลิตไม่ทันนะนี่
เพราะว่าอุ๋งอิงใช้หมดแล้ว
พอราคาจับต้องได้แค่
ถูกต้องครับ
สิบสองบาท
ขอบคุณผู้สนับสนุนสาวน้อยแพงนะครับครีมไบโอ
และสาวน้อยละบนโชว์คนนี้แหละ
และสาวน้อยลำเพลินโชว์ทั้งสองวง
สุดยอดเลย
ครีมไบโอชิดเม้นนี่เอาเลยลูกแม่แม่ได้เราไปอาหลานด้วย
<laughs> เพิ่นยกกองกันแล้ว เอ๊ะได้แล้วบัดเนี่ยเพิ่น
บ่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องไปซื้อบัดเนี่ยโอ้ยประหยัดไปอีกหลายบาทเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวจะให้เจ้าของบริษัทส่งมาให้อีกหลายๆกล่องให้อีหลาโดยตรงเลย
เอาให้หลานเนี้ยหลานจังสิบ่ได้ซื้อ
ใช่ ใช่
<laughs> โอ้ยของแท้ดีวะ
โอเคแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะองค์หญิงนะนางเอกห้องคือกัน
ครับ
แล้วก็หลายๆคนด้วยในวง
ครับ
มันนุ่มไม่ดีเลยพ่อ
โอ้สุดยอดมาก
ครับ
มันนุ่มจริงๆค่ะใช้ครั้งแรกจะรู้สึกได้เลย
นั่น นั่นนั่นอันนี้ก่อนมาหันตรงนี้ไหม
เอาฝากพี่น้องไปหามาใส่
นี่
นุ่มจนนุ่มจนไม่ต้องหนุนไม่ต้องใช้หมอนนะเวลา
นะครับ
ชิดเม้น
โอ้ยเด็กอีนุ่มโพดนุ่มโพ
ผมมันนุ่ม
นุ่มจนไม่ต้องใช้หมอนพนะเวลานอน
เวลานอนเราไม่ต้องใช้หมอนเพราะผมเรามันนุ่มอยู่แล้ว
เป็นซุปเปอร์
<laughs> เอาคลิปที่ฝากพี่น้องสักมีแหละครับโอ้ย
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยจะผู้ทุกคนครับ